สวัสดีค่ะ พี่น้องสุภูสุคน โอ้ยกว่าสิปีนขึ้นมาฮอดพี่น้องเอ้ยวัดเอียงบุ จำชื่อบ่ได้แหละฉันก็ได้ จักวัดอีหยังพี่น้อง ปีนขึ้นมาว่าสันอยู่แต่ยอดภูพี่ได้นี่ตอนนี้สาวต๋อยฮะ ขึ้นมาฮอดกับแม่ซีเพิ่นกา หาเห็ดเพาะไว้ให้เพิ่นก็คั่วไว้ท่า เพิ่นแกงไว้ท่าบังเอิญรสชาติบ่ค่อย ฉันบ่ค่อยมักแกงเนาะฉันก็เลยต้องมาคั่วใหม่พี่น้องอยู่ในครัว เห็นบ่คะ ก็จะคั่วใหม่นะคะฉันบ่มักกินแกงกินต้ม ฉันมักกินคั่วพี่น้อง ฮอนได้ที่แล้ว อึ๊บ อันนี้คั่วแม่ซีได้พี่น้องอยู่ในวัด อยู่เทิงภูพี่ละ ภูอยู่ทางบ้านมะนาวพี่นะ บ้านมะนาวอยู่ตรงแถวมุกดาหารนะคะ กินแกงแล้วบ่แล้วก็เลยมาคั่วใหม่ เงียบสงบมากเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ มันบ่ถึงปลาแดกบ่ถึงชูรสฉันต้องมาปรุงใหม่ มันก็สิเค็มสะอื้นละ อืม อูมามิเริ่มมาแล้ว นะคะ ขั่วเห็ดเผาะสาวต๋อยนะคะ อยู่ที่ยอดภูนะคะ ต่อไปค่ะพี่น้อง ตรงนู้นนี่บรรยากาศ บ่แม่นสักมื้อนึงฉันสิได้ขึ้นมาอยู่กับลาบ่ ก็เงียบสงบแท้ ฉันชอบอะไรแบบนี้มากเลย มันดูโดดเดี่ยวดี อันนั้นก็สิเป็นบ้านบ้านพักแม่ชีได้พี่น้อง สำนักแม่ชี นะคะอยู่บนภูนะคะสูงมากค่ะ ตอนนี้ฝนที่เทิงภูก็แบบตกแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะคั่วเห็ดเผาะ เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนจากแกงเป็นคั่วลองมากินดูซิ
คือ
คือบ่ล่ะ
ซิมเบิ้ง
มันคือแต่ทีแรกโหยเสียดายน้ำลงล่างอยู่นะ
โอ้น้ำนัวมันออกหมดแล้ว
นัว เรือแต่นัวประแดก <laughs> เลย
นัวนัวนัวลัง
คือ <laughs> ไปตัวแค่ โอ้ยยิ้มเลยก็ยิ้ม
แบบนี้มันยังได้กินเท่าละเม็ดสองเม็ดจะกินหลายฮะ
บ่
บ่แล้วกำลังเห็นวิดีโอ อร่อยไหมครับป๋า
เล็กคือเป่าเอาบ่เอา
แบบนี้กินกับข้าวพอดี เอาปะ
แล้วเดี๋ยวเขาอยู่ว่า ยกมาแล้ว
มาเนาะ ป้าติบข้าวแม่เลี้ยงบ้าน
ข้างในกับเขาอันนั้นพูดเด้
เป้าติบข้าว
เขากำพูดเด้
อืมเขากำนะเนี่ย
อืม
โอเคโอเค
ตีมึกได้เลย
อือ
เขากำเขาก เขาเขากำเลย
อืมข้าวเขากำ เลิศ
มีไว้รองรับน้ำขนาดนี้
เอาให้มา สูตรไหม ข้าวขัว
อันนี้แม่ชีนะคะ
ต้องมีแต่เอามาจำเป็นน้ำน้ำ
อันนี้คือแม่ชีนะคะแกอยู่ที่นี่มาเกือบยี่สิบปีแล้ว อยู่ข้างบนเนี่ยยี่สิบปีแล้ว แกน่ารักมากเลยค่ะ แกอยู่แบบสงบ ถ้าแบ่งมูลแล้วเจ้าบ่ได้ขึ้นมาอยู่กับลาวเนาะ ถ้าแบ่งมูลแล้วขายนะเฮาส่วนของเฮาขายแล้วก็ขึ้นมาอยู่ภู
เขาที่หากินที่สังโลให้เขามาบริจาคแบบนี้
ตอนแรกเขาก็ไปหาเห็ดหาหอนหาอะไร
ไม่
อืมหน่อไม้หน่อมันต้ม
เราต้องละและละสิ่งโลกต้องละ
ละได้ต้องละ ถ้าเบิ่งนี่เรานี่เราละเบิดแล้วเนี่ย
เราก็ยังมีโทรศัพท์ใช้อยู่นะ
มีโทรศัพท์มี
ถ้ามีมีตรงนี้มีตรงนี้มีสัญญาณนะ
อืม
เนาะ
ขึ้นมาฟัก